ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ
ท่วมแน่ชี้เป้าพายุพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเที่ยงของวันศุกร์ที่ 5 สิงหาคมนะครับ ซึ่งในวันนี้แอดมินจะพามาติดตาม ในด้านของเส้นทางของพายุ 97W ซึ่งในขณะนี้ ได้ก่อตัวขึ้นเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ 97W แล้วนะครับ และในระยะต่อไปคาดว่าจะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุดีเปรสชัน พายุโซนร้อน และอาจจะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุใต้ฝุ่นได้ในระยะต่อไปนะครับ ในขณะนี้ อยู่บริเวณด้านตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์มีทิศทางเคลื่อนตัว มุ่งหน้าทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เคลื่อนตัวเข้าสู่ฟิลิปปินส์ทางตอนบนนะครับ ก่อนที่จะเคลื่อนตัวลงสู่บริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนบน และเคลื่อนตัวเข้าสู่เกาะไหหลำและอ่าวตังเกีย ก่อนที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศจีนทางตอนใต้ เวียดนามตอนบน รวมถึงประเทศลาวทางตอนบนนะครับ จะส่งผลกระทบให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักถึงหนักมาก โดยเฉพาะพื้นที่ตามแนวร่องมรสุม ภาคเหนือตอนบนและภาคอีสานทางตอนบน ซึ่งในขณะนี้พิกัดอยู่ที่ละติจูด 14.5 องศาเหนือ ลองจิจูด 122.2 องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง ประมาณ 37 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งในระยะต่อไป จะมีผลกระทบต่อประเทศไทยนะครับ ขอให้ติดตามในด้านของการพยากรณ์อากาศ ประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด คาดว่าในช่วง 1-2 วันนี้ ทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาจะออกประกาศแจ้งเตือนออกมานะครับ ส่วนพื้นที่ฝนตกหนักในวันนี้ จากทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยา ประกาศแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก 5 สิงหาคม 2565 6 นาฬิกาของวันศุกร์จนถึง 6 นาฬิกาของวันเสาร์บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก พื้นที่สีเหลืองเน้นหนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี โดยเฉพาะพื้นที่ฝั่งอีสานฝั่งตะวันออกนะครับในวันนี้ ขอให้เตรียมตัวรับมือฝนตกหนักในบางพื้นที่นะครับ ส่วนในภาพรวมประเทศไทยทางตอนบน รวมถึงบริเวณภาคใต้ ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนวันนี้ จะลดลงนะครับ เนื่องจากในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า ร่องมรสุมมีกำลังอ่อน พาดผ่านภาคเหนือตอนบนและประเทศลาวทางตอนบน หย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมเวียดนามทางตอนบน มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงมีกำลังปานกลาง พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย แต่ฝนตกหนักจะเน้นบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักในบางพื้นที่ คลื่นลมทะเลมีกำลังปานกลางนะครับ คลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ระวังในการเดินเรือ ภาคเหนือในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณจังหวัดอุดรธานีหนองบัวลำพูหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมร้อยเอ็ดมุกดาหารยโสธรศรีสะเกษอำนาจเจริญและอุบลราชธานีอุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส พยากรณ์อากาศพื้นที่ภาคกลางในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ส่วนมากในนครสวรรค์อุทัยธานีสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีราชบุรีและนครปฐมอุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียส พยากรณ์อากาศภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่เน้นนครนายกฉะเชิงเทราปราจีนบุรีสระแก้วจันทบุรีและตราดอุณหภูมิสูงสุด 31-35 องศาเซลเซียสทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียสพยากรณ์อากาศพื้นที่ภาคใต้ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ เน้นบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชและบริเวณจังหวัดพัทลุงนะครับอุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นระนองพังงาภูเก็ตและกระบี่อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียสตั้งแต่พังงาขึ้นมาทะเลคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรและตั้งแต่ภูเก็ตลงไปทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรนะครับ ส่วนในด้านของภาพถ่ายดาวเทียมในขณะนี้นะครับแบบเคลื่อนไหวเราจะเห็นได้ว่าในช่วงเช้าของวันนี้ เมฆฝนปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานทางตอนบนใกล้กับแนวหย่อมความกดอากาศต่ำรวมถึงบริเวณทะเลฝั่งอ่าวไทยนะครับ หลังจากนั้น ในการคาดการณ์พยากรณ์อากาศในอีก10วันล่วงหน้า ในวันนี้ 5-6 สิงหาคม มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงมีกำลังปานกลางจนถึงค่อนข้างแรง บวกกับร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือทางตอนบน หย่อมความกดอากาศต่ำริมทะเลจีนใต้ตอนบน จากนั้นในช่วงวันที่ 7-14 สิงหาคม จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัวบริเวณทะเลจีนใต้คาดว่าจะแรงขึ้นเป็นพายุได้นะครับแต่ทิศทางยังคงต้องติดตามเพราะยังคงมีการเปลี่ยนแปลงได้จะทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นฝนตกต่อเนื่องฝนตกหนักลมกระโชกแรงบางพื้นที่ในช่วงวันที่ 7-9 สิงหาคมโดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนืออีสานตอนบนภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ส่วนคลื่นลมจะมีกำลังแรงขึ้นต้องเฝ้าระวังฝนตกฟ้าคะนองฝนตกหนักฝนสะสมระวังฟ้าผ่าน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากตลอดทั้งช่วง ชาวเรือชาวประมงขอให้ระวังในการเดินเรือและติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดนะครับ ซึ่งโดยสรุปนะครับ พื้นที่ฝนในช่วงนี้ยังคงมีเข้ามาได้เรื่อยๆแต่ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนยังไม่มากนักนะครับจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังปานกลาง บวกกับแนวร่องมรสุมที่เลื่อนขึ้นไปทางตอนบนนะครับและจะเลื่อนกลับลงมาในช่วงวันที่ 7 จนถึง 9 สิงหาคมจะทำให้บริเวณพื้นที่ภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นฝนตกหนักลมกระโชกแรงระวังฟ้าร้องฟ้าผ่ารวมถึงปริมาณฝนสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากได้นะครับ ส่วนพื้นที่ภาพข่าวนะครับจากทางบ้าน จากทางด้านของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย รายงานเมื่อวานนี้ 4 สิงหาคม 2565 พื้นที่ของบริเวณจังหวัดมุกดาหาร ในช่วงเวลาประมาณ 1 นาฬิกาได้เกิดฝนตกหนักในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองมุกดาหารต่อเนื่องจนถึงรุ่งเช้าวัดปริมาณน้ำฝนได้ 145.5 มิลลิเมตรทำให้เกิดน้ำท่วมขังในเขตชุมชนเทศบาลเมืองมุกดาหารหลายจุดบริเวณห้างโฮมโปร บริเวณแยกโรงเรียน TOA วิทยา วัดคำสายทอง บริเวณสำนักงานเกษตรจังหวัดมุกดาหารซึ่งปภ.มุกดาหารร่วมกับเทศบาลเมืองมุกดาหารอบจ.มุกดาหารทางหลวงชนบท ร่วมติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาด 6 นิ้วจำนวน 2 เครื่อง เครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่แรงดันสูงขนาด 14 นิ้วจำนวน 2 เครื่องเพื่อเร่งระบายน้ำและสูบน้ำออกจากจุดน้ำท่วมขังลงสู่แหล่งน้ำโดยภาพรวมสถานการณ์เริ่มกลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้วนะครับ ทั้งนี้ปภ.มุกดาหารได้จัดเจ้าหน้าที่ร่วมกับเทศบาลเมืองมุกดาหารเฝ้าระวังและเตรียมความพร้อมรับมือจากสภาวะฝนตกหนักตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย